สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก เราจะพาคุณสำรวจทุกรายละเอียดทุกเทคโนโลยีและทุกนวัตกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้การทำงานของคุณง่ายและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น วันนี้เรามีสุดยอด Combine Harvester ระดับโลกจาก New Holland ที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นปี 2026 มาฝากกันนั่นก็คือ New Holland CR 7.90 2026 รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์โฉมใหม่สีเหลืองและดำสุดพรีเมียม และระบบเทคโนโลยีขั้นสูงที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ New Holland CR 7.90 2026 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรเกษตรทั่วไป แต่เป็นเครื่องเก็บเกี่ยวที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความแม่นยำและความประหยัดได้อย่างลงตัวการออกแบบภายนอกของรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ New Holland ด้วยสีเหลืองสดตัดกับสีดำเงาให้ความรู้สึกแข็งแกร่งทันสมัยและบ่งบอกถึงสมรรถนะระดับโปรในส่วนของกระจกห้องโดยสารเป็นแบบพาโนรามา ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นได้รอบทิศทาง ลดจุดบอดขณะทำงาน หัวใจสำคัญของ CR 7.90 2026 คือระบบ Twin Rotor Technology ที่ขึ้นชื่อของ New Holland ซึ่งช่วยให้การนวดและคัดแยกเมล็ดทำได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ลดการสูญเสียและเพิ่มคุณภาพของผลผลิต ความสามารถในการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 40-50 ตันต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพแปลงและชนิดพืช ระบบนี้ยังช่วยลดความเสียหายของเมล็ด และคงคุณค่าทางโภชนาการได้ดีกว่าระบบทั่วไป ในด้านพลังเครื่องยนต์ CR 7.90 2026 ติดตั้งเครื่องยนต์ FPT Laser 9 ความจุ 8.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุดกว่า 374 แรงม้ามาพร้อมระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ Engine Power Management EPM ที่สามารถปรับกำลังให้เหมาะสมกับสภาพการทำงานแบบเรียลไทม์ส่งผลให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ในส่วนของระบบควบคุมรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอ IntelliView ขนาด 10.4 นิ้วที่สามารถปรับตั้งค่าได้ง่าย และแสดงข้อมูลการทำงานแบบชัดเจน ผู้ขับสามารถมอนิเตอร์ความเร็วของโรเตอร์ ระดับการสูญเสียเมล็ด และประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวได้ทันทีบนหน้าจอ ระบบ Auto Steer หรือการบังคับเลี้ยวอัตโนมัติทำงานร่วมกับ GPS ความแม่นยำสูงลดการซ้อนทับการเก็บเกี่ยว และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่การทำงาน ความสบายของผู้ปฏิบัติงานก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ห้องโดยสารแบบ Harvest Cubra Cab ใน CR 7.90 2026 ออกแบบให้กว้างขึ้นเงียบขึ้น และมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน มีที่นั่งปรับ ไฟฟ้าพร้อมพนักพิงแบบ ergonomic และระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำให้ผู้ขับสามารถทำงานได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของและระบบเสียงบลูทูธสำหรับความบันเทิงและการติดต่อสื่อสาร อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือระบบ Grain Cam ที่สามารถตรวจสอบคุณภาพเมล็ดแบบเรียลไทม์และให้ข้อมูลภาพถ่ายภายในท่อส่งเมล็ดทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถปรับค่าการทำงานเพื่อให้ได้คุณภาพผลผลิตสูงสุด ในขณะที่ระบบ Dynamic Flow Control ช่วยควบคุมการไหลของวัสดุเข้าสู่โรเตอร์อย่างสมดุล ลดปัญหาการอุดตันและทำให้เครื่องทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ด้านความทนทาน New Holland CR 7.90 2026 ใช้โครงสร้างหลักจากเหล็กกล้าคุณภาพสูงที่ผ่านการทดสอบความแข็งแรงในสภาพการทำงานจริง พร้อมระบบป้องกันการสึกหรอในจุดที่มีการเสียดสีสูง ทำให้เครื่องสามารถใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าการลงทุน เรื่องการบำรุงรักษาก็ถูกออกแบบให้ทำได้ง่ายขึ้น รุ่นนี้มาพร้อมจุดตรวจเช็คและจุดเติมน้ำมันเครื่องที่เข้าถึงได้สะดวก ฝาครอบสามารถเปิดกว้างเพื่อตรวจสอบระบบภายใน และยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาผ่านหน้าจอ IntelliView ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนซ่อมบำรุงได้ล่วงหน้า ลดโอกาสการหยุดทำงานโดยไม่จำเป็น ในแง่ความปลอดภัย CR 7.90 2026 มาพร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่อง ระบบไฟเลดรอบคันเพื่อเพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืน และกล้องมองรอบคันที่ช่วยในการถอยและหมุนเครื่องในพื้นที่แคบ สำหรับเกษตรกรที่มองหาความคุ้มค่า New Holland CR 7.90 2026 ไม่เพียงให้ผลผลิตมากขึ้นแต่ยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงลดค่าแรงและลดเวลาการทำงานในแปลงทำให้คุณสามารถเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด และรักษาคุณภาพผลผลิตได้เต็มที่ ราคาจำหน่ายอาจแตกต่างกันไปตามสเปคและอุปกรณ์เสริมที่เลือก แต่ด้วยเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่มอบให้ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่คุ้มค่า และเหมาะอย่างยิ่งกับเกษตรกรเชิงพาณิชย์ที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน นี่คือภาพรวมของ New Holland CR 7.90 2026 เครื่องเก็บเกี่ยวรุ่นใหม่ที่รวมความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว สำหรับใครที่สนใจและอยากเห็นเครื่องจริง สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากตัวแทนจำหน่าย New Holland ในประเทศไทยหรือเข้าชมงานแสดงเครื่องจักรกลการเกษตรที่จะจัดขึ้นในปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม MotorMotive เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวเครื่องจักรกลรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ